พระคาถาบูชาหลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่ท่านว่าต้องมีสติอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก อยากให้รู้ธรรมะหรือคำสั่งสอนของท่าน ให้รู้จิตตนเอง ให้รักผู้อื่นเหมือนที่รักตน ให้ทำตัวเหมือนน้ำ น้ำไปได้ทุกสถานที่ อยู่ในน้ำ อยู่ในอากาศในดิน น้ำอยู่ได้ทุกสภาวะ เป็นไอน้ำ เป็นน้ำ เป็นน้ำแข็งก็ได้ น้ำให้ความชุ่มชื้นและสดชื่นแก้กระหาย น้ำให้ชีวิตและทำลายชีวิตก็ได้ น้ำให้ความเย็นให้ความร้อน น้ำเป็นรูปร่างต่างๆกัน ตามรูปร่างของภาชนะนั้นๆ น้ำใช้ล้างความสกปรกให้สะอาด ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถาว่า โลกุตตโรจะมหาเถโร อหังวันทามิตังสทา โอมอุอะมะนะโมพุทธายะ ยะทะสุมัง พระคาถานี้ให้ความสมปรารถนาและความสำเร็จ